ตามสูตร ขอก่อนแล้วกัน บูโน่โอ้โห ไป ซอน ซอนไป ซอนไป ซอน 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 มาดิ ขึ้นทางนี้ได้ลุ้น ได้ลุ้น สุดเส้น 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 ต่อกลับมา สวัสดีครับ GGenjoy ครับ
Check this out.
ก่อนไปรับชมคลิปนะครับ ผมบอกเลยครับผมตอนนี้นะ ผมได้ทำคอร์สสอนตัดต่อและคอร์สสอนการทำ YouTube นะครับผมคือบอกละเอียดยิบบอกทุกเม็ดเลยนะครับ ทั้งคอร์สคอร์สสอนตัดต่อเนี่ยคือผมสอนตั้งแต่พื้นฐานเลยนะ ผมการันตีเลยคุณเรียนจบเนี่ยคุณสามารถเอาไปทำเป็นอาชีพได้เลยครับผมการันตีเลยและคอร์สสอนทำ YouTube นะครับเป็นเคล็ดลับหลาย ๆ อย่างที่คุณอาจไม่เคยรู้ ช่องใหญ่ ๆ เขาก็ใช้เคล็ดลับนี้ในการทำ YouTube กันนะครับผมถึงจะประสบความสำเร็จมีคนดูเยอะมียอด Subscribe เยอะนะครับผมยังไงนะครับผมฝากด้วยนะครับสำหรับคอร์สตัดต่อนะครับผมนักเรียนนักศึกษาราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับบุคคลทั่วไป เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับผมคอร์สสอนทำ YouTube ก็ราคาเดียวกันครับผมนักเรียนนักศึกษา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็คนทั่วไป เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับแต่พิเศษสุดๆนะครับถ้าคุณซื้อ สอง คอร์สรวมกันเนี่ยผมคิดราคาพิเศษเลยครับแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองครับผมเออยังไงฝากด้วยนะครับคลิปในวันนี้นะครับโอ้โหบอกเลยว่าเป็นอะไรที่สุดยอดสนุกมากๆเลยนะครับผมนั่นก็คือผมได้ทำการไลฟ์สดไปนะครับผมแล้วก็ได้ทำการแข่งนะครับ FUT Champ เออซึ่งผมอ่ะเหลือการแข่งอยู่สามแมตช์นะครับผมต้องการชนะแค่แมตช์เดียวเท่านั้นนะถ้าแมตช์นี้ชนะเนี่ยผมก็จะได้ทำการแบบว่า qualify เข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายของ FUT Champ ได้แล้วนะครับผมอ่ะผมได้ไลฟ์สดไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่ได้ดูนะเออผมก็เลยว่าเอาช่วงเนี้ยมาให้ทุกคนได้ดูกันแล้วกันนะครับผมอ่ะก่อนรับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยเราไปรับชมกันในเกมครับผมพร้อม มา อันนี้ผมอาจจะใช้สมาธิเยอะๆหน่อยนะเพราะว่าเจอทีมโหดบอกเลยว่า เจอทีมโหดมาก เฮ้ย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 โหมาถึงทักทายเขาเรียกว่าทักทายแรงอย่าอย่าทักทายแรงดิ เล่นจอใหญ่มาตลอดอันนี้จะบอกว่าผมเล่นเป็นกับจอคอมครั้งแรกในชีวิตเลยนะเนี่ยปกติผมเล่นกับจอทีวี ไปดิ ตามสูตร ขอก่อนแล้วกันบูโน่โอ้โห ช้าไปนิดนึง โอ้โหเล่นเล่นเล่นกับจอเล็กๆนี่ไม่ไม่ถนัดเลยอะ ผมเล่นกับจอใหญ่ตลอด มา เดี๋ยวเราดูพร้อมๆกันครับผม โอเค ไป ค่อยๆขึ้นไปขวาบนหลุดละ สุดเส้นเลยนะไปสุดเส้นโหโรเบโตคาร์ลอสเย็ดเข้ อือหือ จะไปวิ่งหนียังไงคาร์ลอสนะเว้ยเอ้ย
And we know what the result is.
สวยแล้วกู บูโน่หืมไม่ได้เว้ยเดอะบอย มาดิ มาดิมาดิวิ่งแข่งเหรอมาดิวิ่งแข่งได้หมดอะ ล้ำหน้าป่ะไม่ล้ำมีตัวหลังอีกตัวหนึ่งเอ้ย โอเค นี่โกก็เป็นของผมเป็นโกตำนานนะครับนั่นคืออีเคคาซึยะนั่นเองนะ ไป สุดเส้นโหไม่น่ามาจ้าคาร์ลอสเลยว่ะ คาร์ลอสมันโหด เหนื่อย อ่ะเอาจริงคัด FUT Champ เหนื่อยเหนื่อยทุกแมตช์ มา ผมพร้อมกันครับผมไป เอ้ย ไป มาดิบีเว้ยบีเว้ยบีอยู่เว้ยบีอยู่เว้ยมา วาลานอ่ะรู้จักวาลานเปล่าวาลานอ่ะขึ้นสูงโอ้โหนิดเดียว นิดเดียว โอเคไปโต้ เอ้ยส่งผิดหืมองศาโคตรแย่เลย ชิบหายแล้วกู เออเหนียวแน่นหนึบ เหนียวแน่นหนึบมาดิ ขอโต้ครับผมเรามันแผนโต้กลับอยู่แล้ว หลังสุดไม่มี โอ้โหพี่โดพี่โดส่งเองเล่นเองเป็นไงล่ะส่งเองเล่นเองงงกันดิงงดิงงดิไปสุดเส้นสุดเส้น สุดเส้น สุดเส้นเอ้ย นิดเดียวถ้าได้จังหวะนี้คือได้ยิงแล้ว อ้าย อึ๊บ มา อาจจะไม่พูดเยอะนะครับขอขอตั้งใจอ้าวกูเวรกรรม เอ้ย เอ้ยง่ายไป ทันดิ ทิ้งก่อนโอเค ให้เขาทุ่มดีกว่าได้ดีกว่าโดนเตะมุม ซึบซึบ ฟึบฟึบเอ้ย วู้ ไป ไปริมเส้นเราดิโก้โจต้าเออเราขึ้นทางนี้ดีกว่าว่ะขึ้นทางโรเบโตคาร์ลอสแม่งไม่ work ว่ะ มาดิขึ้นทางนี้ได้ลุ้นได้ลุ้นสุดเส้นสุดเส้น สุดเส้น ต่อกลับมา โมซาร่าครับผมบอกแล้วโมซาร่ามาโอ้ยหัวร้อนหัวร้อนว่ะไม่กดดูภาพช้าเลยโอ้โหไม่ให้ไม่ให้แฟนๆขับดูภาพช้าเลย หัวร้อนเหรอใจเย็นดิเราคุยกันได้ดิของแบบเนี้ยไปดิ คือทางซ้าย ขึ้นทางซ้ายอืม เอาดิ แย่งกลับไป โอเค เราได้ขึ้นนำแล้วเดี๋ยวเราต้องประคองประคองหน่อย อย่าไปพูดพลาดมากอย่าไปพูดพลาดมากมาดิรู้จักวาลานเปล่ามาดิ รู้จักวาลานเปล่ามาดิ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 โคตรเดือด อาดิเฮ้ยได้นะได้นะจานโอเค จานตัดสินได้ถูกต้องครับผม หูเล่นเล่นกับเล่นกับจอเล็กนี่ผมโคตรเหนื่อยผมบอกให้ผมมองแทบไม่เห็นโอเค เดี๋ยวจะหาว่าอ้างหรืออะไรไม่ได้อ้างนะเอาจริงๆนะมันแบบผมไม่ถนัดจริง ไปโอ้โหนิดเดียว เนี่ยใครใครดูผมเล่นอยู่อะสไตล์ผมอะไม่ค่อยไม่ค่อยที่จะครองบอลหรือว่าอะไรเท่าไหร่นะผมจะเน้นอาศัยแบบว่าการส่งการที่รวดเร็ว ผมจะไม่ค่อยเลี้ยงหรือว่าอะไรเท่าไหร่เฮ้ยเมสซี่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 ใจเย็นดิเมสซี่คุณก่อยดิ เมสซี่เห็นว่าวิ่งเร็วเมสซี่เอาอย่างเลยนะเมสซี่นะ เนี่ยครับผมเนี่ยผมจะพยายามแบบ ไปแบบด่วนๆคือเป็นการจ่ายแบบห้าสิบห้าสิบอะถ้าเกิดหลุดก็คือหลุดเลยเฮ้ยคาซิยัส อะไรวะเนี่ย รีบกลับไปเลยมึงรีบกลับไปเลย รีบกลับไปเลย ไปโอ้โหส่งไม่ดี เออ เอาสวยแล้วอันนี้สวยแล้วบอกเลยสวยแล้วสวยแล้วโอเค คาซิยัสยังเหนียวอยู่นะครับผม เอ้ยเออ อึ๊บฮึบฮึบโอ้ ไป สวนอุ้ย โอเค เอ๊บไม่หลุด ไม่หลุด เอา ฮึบ ฮึบฮึบฮึบผมอาจจะคุยน้อยนะผมตั้งใจมากๆเลย ผมอยากชนะผมจะไปคัด FUT Champ ครับ ไอชา ไอชา ไอยามาเออไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็มาไม่เป็นไรอย่าไปเตือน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 คาร์บอนคาร์บอนโอเค ไปสวนบูโน่ โอ้โหกรรมการ ฮู้ โคตรตื่นเต้นตื่นเต้นคือใครดูอยู่ขนาดนี้คือผมผมเล่นในจอคอมที่เล็กมากและข้างหลังผมมันเป็นจอใหญ่ซึ่งปกติผมเล่นแต่จอใหญ่ผมไม่เคยเล่นจอเล็กแต่ว่าณตอนนี้คือไลฟ์สดให้ทุกคนได้ดูพร้อมๆกันนะผมขอ ในสามแมตช์ผมขอชนะแค่แมตช์เดียวผมจะได้เข้าสู่รอบ final ของ FUT Champ นะครับผม มา โอเคตอนนี้แผนของเราโอเคแล้วเราไม่ต้องปรับอะไรเพิ่มทีนี้เราอาศัยความแน่นอนอีกสัก นิดหน่อยนิดหน่อย โอเคครับผมไป ไป โอ้โห แรงไปนิดนึง เอาดิ พลาดอ่ะพลาดเปล่า อืม เก็บตก ส่งไปเลยล้ำหน้านะ มาดิ เอ้ย สวยแล้ว วาราน กลาง กลาง โอเค ไปโตกลับโรนโดวิ่ง โรนโดวิ่ง เออ โฟเดน บนสุดมี โอเค นี่ไปตัวที่เด็ดผมรู้จักดิโก้โจต้านี่ ลูกนี้ผมเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูผมชอบไซส์มาก โอ้โหมันโชว์ไม่ได้ว่ะ จะปั่นนอกเขตโทษให้ดูเขาหน่อย โชว์ไม่ได้ เอาแล้วกู ไม่น่าโชว์เลย เล่นไปตามตำแหน่งดีกว่า เล่นไปตามตำแหน่ง เดี๋ยวก่อน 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 คุยกันก่อน คุยกันก่อน เมสซี่ เมสซี่ คุยกันก่อนมาดิ เออ ไป โมซาร่าครับผม ไปสุดเส้นเลยดีกว่า สุดเส้นเลย สุดเส้นเลย โรนัลโด โรนัลโด อุ้ย โห ลูกนี้โคตรน่าเข้า โห ใครมองก็คิดว่าเข้าลูกเมื่อกี้ เอาละกูตื่นเต้นละ สวยละ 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 ไอ้ย่ามันไม่ทัน กลาง กลาง โอ้โห โชคยังดี ขออภัยนะครับผมตอนนี้ยังไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะ เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งใจก่อน โอเค โอ้เขาก็มีวาลานตัวเทพเหมือนกันนะ เดี๋ยวก่อนผมต้องขอตั้งสติดีๆก่อน มา อ่าเขาขอเปลี่ยนตัว เขาขอปรับแผนว่ะ ไปดิ ไปดิ รู้จักซาร่าเปล่า คาร์ลอส มาดิ อือหือ เปลี่ยนดีป่ะวะ ตอนนี้ นาทีที่ห้าสิบเจ็ดนะ ผมยังมีตัวทีเด็ดสำรองอยู่นะ อ่า อ่านคอมเมนต์กันนิดนึงครับผม ผมว่าเลี้ยงดีกว่าแทงแล้วชอบติดใช่ใช่ใช่แต่ว่าบางทีการแทงอ่ะมันคือแบบห้าสิบห้าสิบถ้ามันหลุดมันหลุดเลยนะครับผม อืมโหนึกว่าหายใช่ไหมคือใครดูก็รู้ว่าว่าน่าจะเข้าอ่ะแต่มันไม่เข้าไง เออ โอเคครับผมมา ตอนนี้เรายังใช้ตัวเดิมอยู่นะเพราะว่าตัวเดิมพลัง แรงก็ยังไม่ค่อยหมดเท่าไหร่นะ ยังพอไปได้อยู่ยังพอไปได้อยู่ ฟึบ ใจเย็นๆอย่าพูดโอเค เฮ้ย โอเคค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้น โอ้โหหน้าตัวเองบังไอ้งามไส้มองไม่เห็น ซาร่าไปดิ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตัวเซเบ้อย่าสูง เออ ใส่แถวไกลแล้วอื้อหือ เขาก็เหนียวไว้โกโอ้ลูกเก่งเลยนะลูกแก ไอ้ยาใจเย็นใจเย็นใจเย็นเรานำอยู่เรานำอยู่ โหนี่ใคร นี่คือผมเอาจอยมาใกล้ไมค์มากเลยนะเดี๋ยว <laughs> หลายคนอาจจะได้ยินเสียงผมกดจอยเลยอะ มาดิมาดิเฮ้ยโฟเดนตัวทีเด็ดมาว่ะโกโอเค ดึงเบาเบาคาสยาตเบาโอเค ข้างล่างหลุดละมา ค่อยๆขึ้นครับผม ใจร้อนอะลูกนี้คลองบอลกันดีกว่า เอ้ยยาวิ่งไม่ทันเขา ล้ำหน้านะ เฮ้ย ล้ำล้ำนะจาน <coughs> โอเคโอ้โหตกใจมาทีนี้เราถึงเวลา ที่เราจะต้องปรับปรุงทีมของเราแล้วเอาตัวทีเด็ดเราลงมานะครับผมนั่นก็คือ ซองฮองมินอันนี้คือจะเป็นตัวทีเด็ดผมเลยแล้วก็ ศูนย์หน้าอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นลามอสนะครับผมมาแทนฟิลโฟเดนตัวนี้ผมชอบมากชอบเป็น super sub สุดๆเลยนะโอ้ อ่ะเปลี่ยนสองตัวเหลืออีกตัวหนึ่งเอาไว้แบบว่าให้เป็นตัวแบบทีเด็ดไป อือหือไปดิซองฮอมิน ซองสุดเส้นเขาเรียกว่าซองสุดเส้นรู้จักซองสุดเส้นป่ะซองสุดเส้นโอ้โหมันรู้ทันว่ะมันรู้ทันว่ะเออมันรู้ทันว่ะ มันรู้ทันถ้าเขารู้ทันนะเดี๋ยวครั้งหน้าผมจะหักมายิงแถวสอง บูเดอะบอยโอ้ย เดี๋ยวเพิ่งหมดแรงกันนะพักพวก ประคองก่อนประคองก่อนประคองก่อนไอ้นี่ก็จะชวนวิ่งอย่างเดียวเว้ยโหจอร์จเบสตายแล้ว ตัวคุณจะเทพไปไหนตายแล้วมันหลุดตำแหน่งคาร์ลอสคาร์ลอสล็อกกลับคาร์ลอสไม่ล็อกกลับชิบหายแล้วกูโอเค ไปก่อนเฮ้ยเฮ้ยอย่ามั่วอย่ามั่วกันอย่ามั่วกันโกโอ้ ยโคตรตื่นเต้น อ่าเขาล้ำหน้าเขาล้ำหน้านะ อู้พักหายใจแป๊บแป๊บพักพักหายใจแป๊บ พักหายใจแป๊บ โอเค โอ้โหซาร่าหมดแรงแล้วอะซาร่าหมดแรงชัดเจนแล้วต้องเปลี่ยนซาร่าแล้วเดี๋ยวผมขอปรับปรับ ซาร่าก่อน
Well, they need to hold on here. Not long left now, but you have to say they've defended really well up to this point, and I just can't see them conceding now.
โอเค โรนโด โด
This will be a really good win if it stays like this.
โด โด ไปซาร่าสุดเส้นเลยซาร่าสุดเส้นเลย ก๊อกสุดท้ายก๊อกสุดท้ายก๊อกสุดท้าย โอ้โห ไปสักไกลเลยกู เออได้มา โอเคพักครับผมถือว่าได้พัก คาสยัต ตัวเสเบะ ไปซองฮอมมิน สุดเส้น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  ล็อก เข้าขาโอ้โห ยิงดิ เอ้ยอะไรอ่ะ อะไรอะเมื่อกี้ ล้ำหน้าเหรอ มาตัวทีเด็ดตัวสุดท้ายของผมนั่นคือทินเกานั่นเองครับผม วัยรุ่นโปรตุเกสนะครับวัยรุ่นโปรตุเกสต้องมาแล้วงานนี้วัยรุ่นโปรตุเกสต้องมาแล้ว บอกเลยมาครับ เหลืออีกสิบนาทีเท่านั้นนะตอนนี้ผมนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะคือโหรูปเกมเขาบี้แล้วอะบอกเลยว่าเขาเขาน่าจะบี้มาแบบสุดๆเลยนะ ผมน่าจะอาศัยการครองบอลแบบเข้มๆเลยนะช่วงนี้ เฮ้ยล้มไปแล้วอะข้างล่างอะโหทีมเกา โรเบโตคาร์ลอส เฟลิกโอ้โหโอ้โหสวยละเฮ้ยสวยละ แม่งวิ่งโคตรเร็ว โอเค โอ้โอ้โหคาซึยะโคตรเหนียว เออล้ำหน้าเว้ย เฮ้ย เนี่ยทำไมส่งอย่างนี้อ่ะ ทำไมส่งอย่างนี้อ่ะ โอ้โห โคตรแย่เลยอ่ะ เฮ้ย โอเค ประคองประคอง โด ไปแปดสิบหกซอนไปยาวๆเลยซอน ซอนไปยาวๆเลย ซอนไปยาวๆเลยเออไป ไปซอนซอนไปซอนไปซอน ซอนซอน ซอน โรนัลโด เขาเรียกว่าปิดกล่องอะครับผมปิดกล่องอะครับผม เจอทีเด็ดของซองฮอนมินผมเข้าไปนะครับผมดีใจกันทั้งทีมนะเขาเรียกว่าปิดกล่องนะโรนัลโดลูกนี้ไม่เคยพลาดอยู่แล้วนะครับ สองศูนย์นาทีแปดสิบเก้า ไม่เอาแบบเมื่อวานนะแมนยูนะนาทีเดียวโดนสองลูกอ่ะไม่นะโหอันนี้ผมเล่นสบายแล้วบอกเลยว่าผมเล่นแบบ สบายๆชิลๆเล่นแบบชิลๆเตะทิ้งไปก่อนเลยเออโอ้โหเตะทิ้งยังดีอะครับผมไปเลยทีมเกาสุดเส้นอีกเหมือนเดิมเฮ้ยหมดแล้วคาร์ลอสมันมันไม่มีแรงวิ่งตามแล้วคาร์ลอสไม่มีแรงวิ่งตามแล้วไปทีมเกาทีมเกาทีมเกา สุดเส้น โดโดโดโอ้โห โอเค ตามแผนที่ตั้งไว้นะครับผมตอนแรกเนี่ยมีเวลาให้ตั้งสามแมตช์นะแต่ว่าแมตช์เดียวก็ได้ เข้ารอบ FUT Champ เรียบร้อยแล้วนะครับผมและนี่แหละครับผมก็บอกเลยว่าผมได้ทำสำเร็จแล้วนะเออไม่ต้องเล่นถึงสามแมตช์นะครับผมเล่นแมตช์เดียวก็ชนะตั้งแต่แมตช์แรกเลยนะครับซึ่งแบบว่าโอ้โหเป็นการเล่นที่แบบว่าดุเด็ดเผ็ดมันสนุกมากๆเลยนะครับผมอ่ะยังไงสุดท้ายแล้วเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปใหม่สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ